คนฉลาดใช้ภาษากายมากกว่าคำพูดยังไง คนฉลาดเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะพูดน้อย แต่ใช้ร่างกายพูดแทนนะฮะ คุณรู้ไหมว่าคนจะตัดสินคุณเนี่ยภายใน 7 วินาทีแรกโดยไม่พูดสักคำ จากงานวิจัยของดร.อัลเบิร์ต เมราเบียนเนี่ยพบว่า 55% ของความประทับใจแรกมาจากรูปลักษณ์และภาษากาย 38% มาจากโทนเสียง และมีแค่ 7% เท่านั้นที่มาจากเนื้อหาคำพูด ดังนั้นคนฉลาดจะยืนหลังตรงนะสบตานะฮะยิ้มจริงใจและจับมือแบบมั่นใจนะฮะก่อนที่จะพูดอะไรนะฮะเขาส่งสารบางอย่างให้คนฟังเขานะรู้สึกเชื่อมั่นนะครับนักพูดระดับโลกนะอย่างไซมอน ซีเน็กซึ่งพูดในเวที TED Talk เนี่ยมีคนดูเกือบ 70 ล้านครั้งนะเขาสื่อสารด้วยแววตาการเคลื่อนไหวมือและการหยุดพูดอย่างมีจังหวะนะไม่ใช่แค่สิ่งที่เขาพูดแต่วิธีที่เขายืนและมองคนดูเนี่ยทำให้คนเชื่อเขานะฮะคราวหน้านะฮะก่อนพูดลองถามตัวเองว่าภาษากายของคุณเนี่ยกำลังพูดแทนคุณอยู่หรือไม่ถ้าชอบคลิปนี้นะฮะช่วยพิมพ์1และแชร์คลิปนี้ให้เพื่อนๆของท่านด้วยครับ